กระเพราคอหมูย่าง สูตรผัดพริกแห้งหอมๆ รสชาติเข้มข้น คอหมูนุ่มลื่นคอ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินมากเลยค่ะ วิธีทำเป็นยังไงไว้รอดูนะ เพื่อติดตามเมนูดีๆในคลิปถัดไป ฝากกด subscribe กดติดตาม อุ๋มอิ๋ม is Happy ด้วยนะคะ ขั้นแรกเรามาหั่นคอหมูย่างกันค่ะ คอหมูย่างสูตรนี้หมักเข้าเนื้อหมูนุ่มมากๆ ทำง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อิมเคยทำคลิปแจกสูตรไว้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้จ้า พอหั่นออกมาเนื้อก็จะฉ่ำๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเอามาทำผัดกระเพราแนะนำว่าให้ลดเวลาอบลงมาสักประมาณห้านาทีค่ะ ตอนผัดหมูจะได้ไม่แห้งจนเกินไป ต่อมานะคะทำเครื่องพริกกะเพรากันค่ะ อิมจะใช้พริกแห้งนะคะ เพราะจะได้ความหอมเผ็ดร้อนรสชาติจะเข้ากับคอหมูย่างค่ะ ปริมาณพริกตามความแซ่บของเพื่อนๆเลย แล้วก็ตามด้วยกระเทียม สูตรกระเพราถึงเครื่องนะคะ อิมจะใช้ดอกกระเพราลงไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาทุกอย่างไปปั่นรวมกันค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ปั่นพอหยาบๆแป๊บเดียวก็พอค่ะ จากนั้นเราก็มาผัดกันเลย ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องผัดกะเพราของเรานะคะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดคั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งมีกลิ่นหอม แล้วก็ระวังพริกไหม้ด้วยค่ะ อิมจะเด็ดพริกแห้งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ พอผัดจนหอมได้ที่แล้ว จากนั้นเราก็ใส่คอหมูย่างลงไปเลยค่ะ เราก็จะผัดหมูแล้วก็พริกให้เข้ากันทุกส่วนนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมูนะคะ ปลายช้อนชา แล้วก็ตามด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะ จากนั้นก็ต่อด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึง จากนั้นก็ปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ด้วย อันนี้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบกระเพราลงไปผัดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระเพราคอหมูย่างหอมกรุ่นจากกระทะ ตักข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะ ผัดกระเพราคอหมูย่างจานโตๆแบบนี้ทำทานเองที่บ้านง่ายๆจุใจแน่นอนค่ะ นอกจากกระเพราคอหมูย่าง เพื่อนๆชอบเอาอะไรไปทำผัดกระเพราบ้างคะ แล้วก็ชอบใส่หอมหัวใหญ่ในผัดกระเพราเหมือนกันหรือเปล่า หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ เมนูผัดกระเพราคอหมูย่างง่ายๆ แต่ทานอร่อยไม่มีเบื่อเลยค่ะ ใครเป็นสาวกกระเพรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม Umim is Happy ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยค่ะ เพื่อที่ว่ามีเมนูใหม่ๆ คลิปใหม่ๆมาจะได้ติดตามกันค่ะ วันนี้อุ๋มอิ๋มขอตัวไปกินผัดกระเพราหอมๆแซ่บๆก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า